พบกันเช่นเคยค่ะ เมนูทำบุญเช้านี้นะคะ นั่นก็คือปลาดุกฟูผัดพริกขิงนะคะ ก่อนที่เราจะไปทอดปลาดุกนะคะแม่อ้อยขอทอดใบมะกรูดก่อนนะคะ อย่าใส่ตอนที่น้ำมันเขาร้อนมากนะคะ ต้องซับน้ำให้แห้งนะคะ เวลาทอดเขาก็จะไม่กระเด็นด้วยค่ะ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะคะ เสร็จนะคะ เราจะมาทอดปลาดุกกันนะคะ นี่นะคะ เนื้อปลาดุกนะคะ วิธีทำก็คือแม่อ้อยจะซื้อปลาดุกย่างมานะคะ เสร็จแล้วมาแกะเอาเฉพาะเนื้อนะคะ หนังไม่เอาค่ะ แล้วก็นำมาปั่นนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้วิธีสับนะคะ อันนี้เราทำกินเองก็คือ เราจะไม่ผสมแป้งผสมอะไรนะคะ เป็นเนื้อปลาดุกล้วนๆค่ะ นี่นะคะ วิธีทอดก็ประมาณนี้ค่ะ ไฟก็ร้อนปานกลางนะคะ นี่นะคะปลาดุกของเรานะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ทอดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทีนี้แม่อ้อยจะตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วเราค่อยมาทำการผัดกันต่อนะคะ หลังจากที่เราเตรียมส่วนของปลาดุกเสร็จนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่น้ำมัน ไม่ต้องเยอะนะคะ เราจะผัดพริกแกงให้หอมค่ะ โอเค ทีนี้พริกแกงเราก็หอมแล้วค่ะ มาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ไว้ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสปลายช้อนนะคะ เพิ่มความแซ่บนัว ตามด้วยน้ำปลาค่ะ รสชาติก็จะออกเค็มๆหวานๆนะคะ โอเค ปิดแก๊สเลยค่ะ จะพักไว้ให้เขาเย็นนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคลุกกันนะคะ หลังจากที่พักตัวพริกแกงนะคะ ให้เย็นแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มคลุกกันเลยค่ะ นี่นะคะปลาดุกฟูที่เราทอดไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พร้อมด้วยตัวนี้ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกค่ะ คลุกเคล้าเข้าไปเลยค่ะ รสชาติก็ปรุงได้ตามชอบใจนะคะ แต่ว่ารสชาติเขาก็จะออกเค็มๆหวานๆนะคะสำหรับปลาดุกฟูผัดพริกขิงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ เนี่ยแล้วปลาดุกของเราก็จะกรอบนานด้วยค่ะ หอมหอม โอเค ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จนะคะ เรามาโรยด้วยตัวนี้ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ เนี่ยหอมๆ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ